ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร ความคิดเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
การทำอะไรสักอย่างในชีวิตเราเรามีความรู้อยู่แล้วแต่ความรู้อย่างเดียวแล้วไม่คิดต่อไม่ทำให้เจริญยาก
ครับผม
ร้านนี้ไม่เป็นอย่างนั้นร้านนี้คิดต่อแล้วทำให้เจริญร้านนี้ชื่อว่าครัวจันทบูรณ์
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมฮะพริกแกงเขาทำนี้ขายกันใช่แต่นี่พริกแกงป่าครับ
โอ้โห
นี่พริกแกงป่าครับ
เรียบร้อยเลย
ท่านผู้ชมฮะแล้วเขาไม่ได้คิดแต่แค่นี้ในภาคตะวันออกด้วยกันร้านที่มีค่ามากๆและร้านที่ท่านต้องไป ชื่อร้านครัวจันทบูรณ์ผมพูดอย่างนี้ก่อนเลยผมกล้าพูดและสิ่งที่เขาทำมันเหนือเหนือจริงๆวันนี้ก็จะมาสอนเราเมนูหนึ่งที่ชื่อว่าเนื้อปลาห่อใบกระวาน
ครับ ฮะ ครับผม
กระวานมีที่ไหน
ฮะ
ภาคตะวันออกที่อื่นไม่มีเพราะฉะนั้นเขาคิดมีจิตวิญญาณในการทำงานและพัฒนาความคิดของเขาไปเรื่อยๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณรักสิทธิ์ถนอมศิลป์จาก
ตะวันออก ครับผม
ครัวจันทบูรณ์ครับ
มาพี่ เนเชนครับเชน
นี่ สุดยอด ชีวิตเราเนี่ย ถ้าไม่มีพ่อจะมีวันนี้ไหม
ไม่มีครับนี่ต้องขอบคุณคุณพ่อเลยครับที่ทำให้มีวันนี้ครับ
ไม่มี ต้องขอบคุณใช่ไหมใช่
ใช่ครับ
แล้วพ่อเธอเป็นนักคิดไหม
ใช่ครับผม
ยิ่งกว่านักคิดอีกปรบมือให้ผู้ชายคนนี้หน่อยครับ
มาคุณพ่อสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ
เก่งมากคุณพ่อ
ผู้ชายคนนี้เก่งจริงๆท่านผู้ชม
สุดเก่งจริง
ผมนับถือเขาในความเป็นคนที่ช่างคิดช่างทำและช่างรักษา
ใช่
บางคนทำอะไรใหม่ๆไม่รักษาสิ่งเก่าคุณพ่อรักษาไหม
ครับ รักษาครับ
วันนี้เราจะมาสอนสิ่งซึ่งเป็นของเก่าแก่ของเราคือเนื้อปลาห่อใบกระวาน
ใช่ครับผม
ใช่ไหมใช่
ใช่ครับ
นี่พูดอย่างชื่นใจเลยเห็นไหมพูดอย่างชื่นใจแล้วครัวจันทบูรณ์อยู่ตรงไหน
ตอนนี้ร้านเรามีทั้งหมด2สาขานะครับสาขาแรกอยู่ตรงปากทางวัดยานครับอยู่ตรงเขตสัตหีบครับผม
ครับ วัดญาณสังวรสัตหีบ
ครับผม
ใช่ครับแล้วส่วนสาขาที่2จะอยู่ตรงแยกเกษมพลครับอันนี้ก็อยู่เส้น331ครับเดินทางมุ่งหน้าไปทางสัตหีบเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
สองร้านไม่แน่จริงในยุคนี้เปิดได้ยังไง
ครับผม
แน่จริงจริงๆท่านต้องลองดูแต่วันนี้จะมาสอนเมนูนี้กันดูซิว่ามันเป็นอย่างไรท่านจะชอบไหมและท่านจะเห็นความแตกต่างเห็นความสำคัญคำว่ารักษาไหมเนื้อปลาห่อใบกระวานครับ
ครับ ครับ
นี่ครับนี่ร้านสาขาไหน
ตอนนี้สาขาหนึ่งครับ
สาขาหนึ่งนะ
ใช่ครับ
วัดยาน
วัด
นะครับนี่คุณพ่อนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็นี่เครื่องทั้งหมดเริ่มต้นจาก
เริ่มต้นจากกระเทียมครับ
ครับ
กระเทียมที่เราลงไปโขลกกับรากผักชีครับ
ครับ
ครับ ต่อด้วยเป็นหน่อกระวานครับผม
นี่คือของเท่ของเราภาคตะวันออกหนอกกวาน
ใช่ครับเป็นเอกลักษณ์เลยครับของทางจันทร์อันนี้เป็น
ครับ พริกไทยดำ
พริกไทยดำครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยครับ
เกลือนิดนึงก่อนเกลือก่อนโอเคเกลือก่อนโอเคครับโขลกให้เข้ากัน
เกลือ ครับผมเกลือนิดหนึ่ง
นี่นะครับโขลกจนเข้ากันและนี่คือเนื้อ
เนื้อปลาครับ
ปลาอะไร
อันนี้เป็นเนื้อปลาสากครับผม
อ๋อปลาสาก
ใช่
เอาสามเซียนที่โขลกไว้มาคลุกกับเนื้อปลาสาก
มาคลุก ใช่ครับ
ครับผม
ต่อด้วยซีอิ๊วขาวครับผม
แต่งรสด้วยซีอิ๊วขาว
ใช่ครับ
นี่ครับคลุกให้เข้ากัน
ครับ
นะครับนี่อย่างนี้ครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราเอานำมาห่อใบกระวานครับผมซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทางจันทบุรีครับ
ใช่คือที่มันเท่ถึงผมอยากจะทำผมก็มีใบกระวานคุณเข้าใจไหม
หายากครับ
คือมันเท่ตรงเนี้ยมันเท่ตรงเนี้ยคุณก็เอามาใส่ไว้ในใบกระวานถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่
ใส่เข้าไปยัดอย่างนี้ห่อให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็มันเท่ตรงนี้อีกเสียบไม้ครับท่านผู้ชมเสียบไม้แล้วกี่อันก็ได้นี่แล้วก็เอาไป
ครับ ครับ ทอดครับผม
ทอดครับท่านผู้ชม deep fry
ใช่ครับ
เหมือน deep fry นะครับทอดเหมือน deep fry ท่านผู้ชมฮะเรานึกว่าย่างว่าปิ้งทอดนะครับ
ครับ
เสร็จออกมาเป็นอย่างนี้
ครับออกสีเป็นเหลืองทอง
และนั่นน้ำอะไร
อันนี้เป็นน้ำจิ้มครับสูตรพิเศษ
น้ำจิ้มสูตรพิเศษของร้านเสร็จสิ้นเรียบร้อยท่านผู้ชมเนื้อปลาห่อใบกระวานครับ
เดี๋ยวนะ
เท่ไหม
ดูแล้วเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่อื่นอาจจะเรียกว่าตอนตำเครื่องเนี่ยสามเกลอ
เอ อ ใช่
แต่ที่นี่เรียกสามเกลอไม่ได้
เอ
มีสี่เกลอ
อทำไมอ่ะ
เอ้าพระเอกคือกระวานไงครับ
อ๋อ
มี ผักชี
ใช่
ผักชี
พริกไทย
กับพริกไทย
พริกไทย
พริกไทย
กระเทียม
กระเทียมแล้วก็
กระเทียม
กระเทียม
กระวาน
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 แล้วก็เกลือนิดหนึ่งผสมกันลงไป
ครับผมแล้วที่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่ามันเป็นความแตกต่างของภาคท่านผู้ชมแต่ที่ร้านไม่ได้มีเด่นแค่นั้นเดี๋ยวผมยังไม่ได้ให้ทานนะฮะผมจะพูดที่เด่นมากๆอย่างนึงคือ
โอ้โห
อันนี้เป็นแกงป่าครับอันนี้เป็นทีเด็ดของทางร้านครัวจันทบูรณ์เลยครับ
แกงป่าอะไรแกงป่า
ตัวนี้จะเป็นไก่ครับผม
เป็นแกงป่าไก่นะ
โอ้โห
อันนี้คือ
มีไก่มีเก้ง
ท่านผู้ชม และแกงป่าเขาป่าจริงๆท่านผู้ชมฮะ
ใช่ฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าเป็นป่าอเมซอนเลยนะฮะ
โอ้โหเดือดมากอันเนี้ย
คือมันเดือดนะมันเดือดนะมันเดือดนะฮะแล้วก็นี่อะไร
ครับ ตัวนี้เป็นหมูชมวงครับผมอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของครัวของทางจันทบูรณ์เลยครับ
ต้องมีนะแถวนั้น
นี่ครับหมูชมวง
ต้องมี
ต้องมี
หมูชมวง
ใช่ครับใช่
กลับมาที่เรื่องของเราเนื้อปลาห่อใบ
มา
อ้าวแหม
กระวานครับนี่เลยครับ
คุณอยู่ตรงนี้แหละ
นี่เลยฮะนี่เลยฮะ
ครับผม
นี่แกะ
นี่อยู่นี่เลย
นี่อ๋อมันแกะไปแล้วแกะไปแล้วแกะไปแล้ว
เรียบร้อยแกะเรียบร้อย
พี่อยู่นี่เลยพี่อยู่นี่
นี่ท่านผู้ชมว่าออกมามันเป็นอย่างนี้ออกมามันเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่ฮะ
ไม่ตุห
แล้วมันดีฟรายท่านผู้ชมแล้วนี่น้ำจิ้มอ่ะดิไปใช่ว่า
นูแปลกใจว่า มันมีแค่4อย่าง5อย่างรวมเกลือที่เขาใส่ แล้วก็เอาใบกระวานมาห่อมันจะอร่อยยังไง
แล้วก็ทอดเอามันจะอร่อยยังไงลอง
มันจะอร่อยยังไงก็เนื้อปลาธรรมดาเนี่ย
รสชาติและกลิ่นเป็นเอกลักษณ์มาก
อ๋อรู้ละ รู้ละ รู้
ผมไม่เคยพูดคำนี้ออกทีวีนะ
พูดเลยครับ
โอ้แม่เจ้า
<laughs>
มันเนื้อปลาเหรอเนี่ย
อืม
เสน่ห์คือกระวานด้วย
ใช่ป่ะ นี่ดิ
ไม่ต่างกับไก่คุณผู้ชมหนูคิดว่าเป็นไก่
เห็นตอนแรกนึกว่าไก่ห่อใบเตยแต่ตัวกระวานมันหอมมากเลยนะ
อร่อยไหม
ครับ
หอมมาก
กำลังจะบอกว่า
กลิ่นคาวไม่มีเลยครับ
อืม
เนื่องจากเขาใช้เนื้อปลาสดแล้วเขาเอาลงไปดีฟราย
ครับ
เนื้อปลามันก็เลยจะรัดแล้วมันก็จะดูแน่น
ครับ
มันจะดูมีวอลลุ่มค่อนข้างสูงแต่เสน่ห์ของรสชาติอะไรรู้ไหม
กลิ่น
กินแล้วจะชาลิ้นหน่อยๆเพราะเนื่องจากว่ามันกระวานไงมันต้องได้รสชาตินี้
เออมันซ่าซ่า
ใช่
และตัวแบบ water จิ้มของเขาอ่ะ
จี๊ด
พี่ก่อนเคยถามคุณพ่อบ้างไหมว่าจริงๆแล้วมันมีมานานหรือยังครับไอเนี้ย
ตัวนี้เป็นตัวที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ครับผม
อ๋อ
เนื่องจากที่ร้านเราอ่ะหน่อกระวานเนี่ยเราเอามาทำแกงป่าครับ
สิ่ง
เออ
แล้วส่วนใบเนี่ยเราไม่ได้
ที่เรารักษาไว้นี่คือเรื่องของหน่อกระวาน
กระวาน
ใช่ครับ
แต่ความคิดสร้างสรรค์ที่เป็น fusion food คือการเอาสิ่งทั้งหมดนี้มาทำใหม่
เอาใบมาช่วยอีก
ใช่ครับผม
ใครคิดเนี่ย
อันนี้ก็เป็นคุณพ่อครับ
โอ
โอ้โห
้ ท่านผู้ชมครับ ช่วยกรุณาจำหน้าอีตานี่ไปด้วยนะครับ ช่วยกรุณาด้วยนะ อะไรเนี่ย
หนูไม่ขออะไรครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อหน่อยครับ
สุดยอด เราเจอกันนะที่ครัวคุณต๋อยเอ็กซ์โปด้วย
อร่อย
นะฮะ
คือต้องบอกก่อนว่า อร่อยในที่นี้หมายความว่าถ้าคนที่ชอบสมุนไพร แล้วยังไม่เคยกินกระวานกลิ่นมันเป็นยังไงรสชาติมันเป็นยังไงอย่างพี่ณวัฒน์บอกว่ามันจะ
มันจะมีชูกลิ่น
สาลิ้นแล้วก็ กลิ่นมันจะขึ้นจมูกตลอดเวลาคุณผู้ชมคือพระเอกเลยกระวานคือพระเอก
ใช้ได้เลยสำหรับเมนูนี้ต้องมีกระวานถูกต้อง
ฮะ
ผมบอกได้อย่างหนึ่งเลยว่านี่คืออะไรที่แตกต่างมากๆสำหรับเมนูนี้ถ้าท่านไปครัวจันทบูรท่านจะต้องไปแต่ถ้าเกิดท่านไม่ได้ไปท่านไปได้เลยที่ครัวคุณป๋อย
ครับผม เอ็กซ์โป
Expo ซีซั่น 6จะเจอกันที่นั่นเจอ
เอ็กซ์โปซีซั่น 6ครับ
ครับ
ความแตกต่างของครัวจันทบูร
คุณพ่อรักษาไว้นะครับ
ครับผมเสริมอีกนิดนึงได้ไหม
ได้ครับ
คุณพ่อจะเอาทุเรียนไปด้วยนะปอกกันสดๆในงานเลย
ใช่
ใช่ใช่
ถ้าไม่
เหรอ
ใช่ใช่
ดีไม่ว่ากันไม่เอาต้องเอาไปเลยเงินคืน
จริง
ครับ
ทุเรียนสดๆดีๆปอกแล้วกินแล้วไม่พอใจไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่ต้องจ่ายตังค์
ไม่มีใครทำมีที่นี่ทำที่เดียวครัวจันทบูร
นี่
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณรักสิทธิ์ขอขอบคุณครัวจันทบูรขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
หอมมาก
มันน่าสนใจจริงๆท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมูผัดกะปิครับ
หวาน หอมเค็มมันนุ่มนวลมากโดยเฉพาะตรงน้ำข้างล่างเพราะว่า
ครบถ้วน ร้านนี้คือร้านอาหารปักใต้ร้านแรกของกรุงเทพ
ผมบอกเลยนะอันนี้มันสุดๆจริงๆนะไม่ได้ทำอะไรเยอะแต่มันสุดได้ไงอะสุด
หมูผัดกะปิรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
โอ้โห